เข้าใจว่าเป็น ช่วงสมัยต้นๆนะของ พระพุทธเจ้า หมายถึงพรรษาแรกๆมีคราวหนึ่งพระองค์ก็เสด็จไป เยี่ยมเยือน พระสาวกนะสามรูปที่ หลีกเล่นไปปฏิบัติอยู่ในป่า พระองค์ก็เสด็จไปผู้เดียวนะ คือตอนนั้นก็คงจะยังไม่มีพระปัจฉาสมณะ ทั้งสาม รูปที่พระองค์เสด็จไปเยี่ยมก็ได้แก่พระอนุรุทธะ พระนันทิยะนะพระกิมพิละ ซึ่งตอนนั้นก็ ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล แต่ภายหลังทั้งสามท่านก็ได้ บรรลุอรหัตผล ทั้งสามท่าน ตอนนั้นทั้งสามท่านก็ยังทำความเพียรอยู่เพราะ ก็จะเพิ่งบวชมาใหม่ๆ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยม ประโยคแรกที่พระองค์ตรัสเนี่ยเป็นคำถาม ก็คือว่า พออยู่ได้ไหม บิณฑบาตได้หรือเปล่านะ ทั้งสามท่านก็ตอบว่าอยู่ได้นะการบิณฑบาตไม่ขัดสน แล้วพระพุทธองค์ก็ ถามต่อมาว่า ยังมีความพร้อมเพรียงกันดีหรือ ชื่นชมกันไม่วิวาทกัน เข้ากันได้เหมือนน้ำกับน้ำนม มองกันด้วยสายตาหรือในตาที่เปี่ยมด้วยความรักหรือเปล่า ทั้งสามท่านก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่านะ มีความพร้อมเพรียงกัน มีท่านหนึ่งก็ตอบว่า ข้าพระองค์ได้พิจารณาว่า พึงเก็บจิตของตนเอาไว้ และประพฤติตามจิตของ ผู้อื่นผู้อื่นในที่นี้ก็หมายถึงอีกสองท่านนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยแม้กาย ของข้าพระองค์จะแตกต่างกันแต่ว่าจิต ดูเหมือนเป็นอันเดียวกัน ท่านตอบดีนะ ท่านตอบว่าเนี่ยเก็บจิตของตนเอาไว้ แล้วก็ประพฤติตามจิตของผู้อื่น ก็คือว่า ไม่เอา ความต้องการของตนเป็นใหญ่นะ แต่ว่าคำนึงถึง จิตใจของ ผู้อื่นหรือว่ามิตรสหาย เพื่อนสัพพมจารี แม้กายของข้าพระองค์จะแตกต่างกันนะแต่ว่า จิตของข้าพระองค์นะดูเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรียกว่า มีความพร้อมเพรียงกันมาก จากนั้นพระองค์จึงถามว่า ยังมีความไม่ประมาทมีความเพียรในการปฏิบัติอุทิศทั้งกายและใจหรือเปล่า ทั้งสามท่านก็ตอบว่ามีความเพียรมีความตั้งใจในการปฏิบัติดีและสุดท้ายพระองค์จึงถามว่า บรรลุคุณวิเศษบ้างหรือยังนะ น่าสนใจนะที่พระองค์ ถามเป็นลำดับนะ แทนที่พระองค์จะถามว่า ปฏิบัติสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเป็นคำถามแรกนะ พระองค์ก็จะถามเรื่องของความเป็นอยู่ก่อน ความเป็นอยู่เรื่อง ความสุขสบายทางกายภาพนั่นแหละนะพออยู่ได้ไหม บิณฑบาตได้หรือเปล่านะ จากนั้นก็จึงถามถึงเรื่องความพร้อมเพรียงความสามัคคี แล้วจึงค่อยถามถึงเรื่องความตั้งใจในการปฏิบัติ อันนี้ก็ถ้าเราพิจารณาดูดีๆมันก็นะ ให้แง่คิดนะ กับพวกเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติ ก็คือว่าในการปฏิบัติเนี่ยนะความตั้งใจความเพียรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะ แต่ว่า สิ่งที่จะช่วยเกื้อหนุนให้ความเพียรการปฏิบัติเนี่ย มันเป็นไปได้ หรือบังเกิดผลนะ ก็มีอยู่สองอย่างนะคือ เรื่องของทางกายก็ได้แก่ความเป็นอยู่นะ โดยเฉพาะเรื่องบิณฑบาตแต่ที่จริงคงจะรวมไปถึงเรื่องของเสนาสนะ นะ อันนี้เป็นเรื่องกายภาพนะ ซึ่งถ้าจะว่าไปก็คงจะรวมถึงเรื่องดินฟ้าอากาศด้วยนะ และประการต่อมาคือความสัมพันธ์ ของ ผู้ที่อยู่ด้วยกันนะ ว่าเป็นกัลยาณมิตรกันหรือเปล่านะมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีกันไหม นะคำที่พระองค์ใช้ก็ น่าสนใจนะเข้ากันได้เหมือนน้ำกับน้ำนมมั้ย หรือว่า เข้ากันไม่ได้เหมือนกับน้ำกับน้ำมันนะ มองกันด้วยนัยตา ที่เปี่ยมด้วยความรักหรือเปล่านะ ก็คือความเมตตานั่นแหละ นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ในหมู่ผู้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ราบรื่นกลมเกลียวเนี่ย มันก็เอื้อให้การปฏิบัตินะมีความเจริญก้าวหน้า นะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือประการต่อมาคือว่าพระองค์จะไม่ถามเรื่อง ความสำเร็จก่อนนะแต่จะถามถึงความตั้งใจนะ ถามความตั้งใจก่อน นะ ถ้ามีความตั้งใจนะ ไอ้เรื่องผลสำเร็จเนี่ยหรือว่าคุณวิเศษเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตามมา อันนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยเวลาถามลูก นะ ก็จะถามถึงความสำเร็จว่าเป็นยังไงสอบได้เท่าไหร่ ไปแข่งกีฬามาชนะไหม นะแต่ไม่ค่อยได้ถามก่อนนะว่ามีความตั้งใจหรือเปล่า นะ ไอ้ความตั้งใจมันต้องมาก่อนความเพียรความไม่ประมาทนะต้องมาก่อน แต่ความเพียรเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยความตั้งใจอย่างเดียวไม่พอนะ มันต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมนะ เช่น อาหารการกินอยู่ นะแล้วก็ เพื่อนที่แวดล้อมนะ ถ้าอาหารการกินอยู่ขัดสนนะ และมีหนำซ้ำนะ เพื่อนที่แวดล้อมอยู่ด้วยกันมีความขัดแย้งกัน ทะเลาะวิวาทกันไม่ชื่นชมกันเนี่ย อันนี้มันก็ทำให้การปฏิบัตินะ ของใครก็ตามนะแม้จะมีความตั้งใจเนี่ย มันก็ทำได้ไม่ต่อเนื่อง อย่าว่าแต่จะประสบความสำเร็จเลยแม้กระทั่งจะทำความเพียรให้ยั่งยืน นะมันก็คงทำได้ยาก เพราะคนเราเนี่ยก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงตรัสนะอย่างที่เราสวดเมื่อกี้นี่ว่าเนี่ย กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์นะ พระอานนท์ ทีแรกก็ตอบว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นครึ่งของพรหมจรรย์ แต่พระเจ้าตรัสว่าอย่ากล่าวอย่างนั้นนะอานนท์ กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ นะอันนี้ก็หมายความว่าการปฏิบัตินะ ให้เจริญในองค์มรรคเนี่ยมรรคมีองค์8เนี่ยมันจะเป็นไปได้ต้องอาศัยกัลยาณมิตรมากทีเดียว นะอันนี้สำหรับปุถุชนนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ ไม่มีกัลยาณมิตรนะ ที่ทำให้ พระองค์ เห็นแจ้งตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณจึงเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่ตรัสรู้เองนะไม่มี กัลยาณมิตรหรือ ศาสดาครูบาอาจารย์เนี่ยจะมาแนะนำแต่สำหรับปุถุชนแล้วนี่กัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ คือการปฏิบัติจะเจริญก้าวหน้าได้ต้องอาศัย กัลยาณมิตรล้วนๆนะ ซึ่งก็ไม่ใช่หมายถึงมิตรสหายเท่านั้นแต่รวมถึงครูบาอาจารย์ด้วย อันนี้ก็ เป็นโชคดีนะของพวกเราที่ว่าการที่เรามาปฏิบัติที่นี่เนี่ย นะ เรื่องเสนาสนะความเป็นอยู่นะ ก็มีผู้เกื้อกูลมากนะ แต่ก่อนวัดป่าสุคะโตก็ค่อนข้างขาดแคลนนะเรื่องอาหาร นะเพราะว่าทางก็ทุรกันดารอยู่ไกล แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคำว่า ขาด มีแต่คำว่าเหลือนะ ไม่ว่าจะเป็นจีวรไม่ว่าจะเป็นอาหารนะ เสนาสนะสิ่งอำนวยความสะดวก ก็ไม่ถึงกับเรียกว่า สุขสบาย นะ ตามมาตรฐานของ คนในเมืองนะแต่ว่า ก็เรียกว่าสุขสบายตามมาตรฐานของวัดป่า อาจจะสบายกว่าด้วยนะเมื่อเทียบกับชาวบ้านนะที่เขาอยู่รอบวัด ฉะนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราต้องสร้างให้เกิดมีขึ้นนะ ก็คือเรื่องของ ความสามัคคีความพร้อมเพรียง นะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากกว่า เรื่องเสนาสนะเรื่องอาหารก็มีคนมาถวายมีคนมาบริจาคอยู่ไม่ขาดสายนะแทบจะทุกวันก็ว่าได้ที่จริงที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขามีศรัทธาในพระสงฆ์ อย่างน้อยก็ต้องเห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยสามัคคีกัน นะเพราะถ้าชาวบ้านเห็นว่าพระนี่ไม่สามัคคีกันก็ ไม่มีศรัทธาที่จะนำเอาของมีค่ามีราคา ที่เขาต้องหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเขาเนี่ยมาถวายนะ ในคราวนี้เนี่ยเมื่อเรามีปัจจัยอำนวยความสะดวกในเรื่องกายภาพแล้วก็ต้องช่วยกันสร้าง สภาพทาง สังคมหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ย ให้มันเกื้อกูลนะก็คือการสร้าง นะความสามัคคีให้เกิดมีขึ้น นะ มันก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อ แต่ละคนด้วย ส่วนรวมในที่นี้ก็ ไม่ใช่เฉพาะวัดป่าสุคะโตนะ อาจจะรวมไปถึงคณะสงฆ์นะเพราะว่าการปฏิบัติของเราแต่ละคนเนี่ย เราแต่ละคนก็เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์นะไม่ใช่เป็นตัวแทนของตัวเองหรือว่า เป็นตัวแทนของวัดป่าสุคะโตเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องการ ที่เรามาร่วมกันสร้างความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ ไม่ว่าจะเป็นสุคะโตก็ดี หรือว่า คณะสงฆ์นะ อันนี้ก็ เป็นไปในทางที่ดีนะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติของเราด้วยนะ นั่นก็นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะที่จะต้องช่วยกันทำให้เกิดมีขึ้น นะ คราวนี้ไอ้ความพร้อมเพรียงกันเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เรา มาทำกิจวัตรร่วมกัน เมื่อเรามาทำกิจวัตรร่วมกันเนี่ยในด้านหนึ่งก็แสดงความพร้อมเพรียง ขณะเดียวกันมันก็เป็นตัวเสริมความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น นะ เพราะว่าถ้าต่างคนต่างอยู่นะ ไม่มีการทำกิจวัตรร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการทำวัดสวดมนต์หรือว่าการ บิณฑบาตหรือฉันอาหารร่วมกันเนี่ยนะ ไอ้ความที่จะ คุ้นเคยกัน นะ มันก็เกิดขึ้นได้ยาก มันก็จะเกิดค่านิยม หรือ ทัศนคติว่าต่างคนต่างอยู่ตัวใครตัวมัน และ ค่านิยมแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางเสริมสร้างให้เกิดความพร้อมเพรียงกันได้เลย นะ นั่นก็จำเป็นนะที่วัดเราเนี่ยนะ กิจวัตรอะไรก็ตามที่เป็นของหมู่คณะก็ อยากจะให้มาทำกันพร้อมเพรียง แต่ความพร้อมเพรียงที่ว่านี้ไม่ได้เกิดจากการมาทำวัดสวดมนต์การบิณฑบาตการฉันเท่านั้นนะ การทำงานร่วมกันเนี่ยก็ มีส่วนสำคัญที่นี่เราก็มีกิจวัตรที่ทำร่วมกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับ ทำพร้อมเพรียงกันทั้งวัดนะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะ ในแต่ละปักแต่ละปักเนี่ยเราจึงมีวันพิเศษนะ วันโกนเนี่ยนะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันโกนแรกนะ ของ พรรษานี้เนี่ย ก็หลายปีที่ผ่านมาพอถึงวันโกนเราก็จะ มีการ ทำกิจกรรมร่วมกันนะ พระทั้งวัดรวมทั้งแม่ชีทั้งนักปฏิบัติก็ มา ทำกิจที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม นะ กิจเหล่านี้เนี่ยนะ มันมีความสำคัญ มันไม่ใช่เป็นประโยชน์ ต่อวัดเท่านั้น เช่นทำให้วัดสะอาดสะอ้าน นะ มีการซ่อมมีการแซมมีการทาสีมีการทำความสะอาด อันนั้นก็เป็น เรื่องสำคัญนะที่ต้องอาศัยกำลังของคนในวัด อีกส่วนหนึ่งก็เป็นประโยชน์นะ ต่อการปฏิบัติของเราด้วยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ เป็นตัวเชื่อม เป็นตัวสร้างความพร้อมเพรียงความสามัคคีเพราะว่าการทำงานร่วมกันเนี่ย มันก็เป็นโอกาสให้คนได้มารู้จักกัน นะแล้วก็ได้มาเห็นน้ำใจของกัน นะ บางทีการได้เห็นน้ำใจเห็นความเสียสละของเพื่อน ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักไม่ค่อยได้ พบปะพูดคุยนะ แต่แม้จะไม่ได้พบปะพูดคุยแต่ว่าเห็นน้ำใจของเขาก็ทำให้เกิดความชื่นชมกันนะ อันนี้เป็นเรื่องของการสร้างความพร้อมเพรียง นะ และมันก็เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติของเราแต่ละคนด้วยนะ ในการทำงานร่วมกันเนี่ยนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันต้อง ทำด้วยการ ปลีกตัว เดินจงกรมสร้างจังหวะ เท่านั้นนะ มันยังสามารถจะทำได้ด้วยการ ทำกิจกรรมร่วมกัน ที่เป็นประโยชน์ส่วนรวม มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อชาสุภัทโทเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ที่วัดหนองประพงก็จะมีกิจกรรมที่พระมาร่วมกัน ทำงานเรียกว่า สม่ำเสมอ นะ จะเรียกว่าทุกวันก็ว่าได้นะทุกวันก็บ่ายสามบ่ายสี่นี่พระนี่ก็ออกมาจากกุฏิมากวาดลานวัดมา เช็ดถูศาลา นะ แล้ววันดีคืนดีก็มีกิจกรรมนะ ที่ต้องอาศัยความพร้อมเพรียง ในสถานที่เดียวกันเช่นคราวนั้นเนี่ยก็มีคราวหนึ่งก็มี พระก็มาขนดิน เพื่อมาถม พื้นที่รอบโบสถ์ซึ่งตอนนั้นเริ่มสร้าง พระก็ทำงานกันอย่างแข็งขัน ก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะ เดินผ่านมาก็เลยมาเฝ้าดู วัยรุ่นกลุ่มนี้ท่าทางก็จะไม่ค่อย มีความมีสัมมาคารวะเท่าไหร่ นะก็มีคนนึงก็พูด กับหลวงพ่อชาซึ่ง อยู่ใกล้ๆว่าเนี่ย ทำไมพาพระมาทำงานนะ ไม่พาพระไปนั่งสมาธินะ มีการทักท้วงหลวงพ่อชานะ ก็พูดจาก็ไม่สุภาพหลวงพ่อชาท่านก็ตอบว่า นั่งนานขี้ไม่ออกว่ะ แล้วท่านก็อธิบายว่าเนี่ย นั่งอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ จะเดินอย่างเดียวก็ไม่ใช่ที่ถูกเนี่ยมันต้องนั่งบ้าง ทำประโยชน์บ้าง นะ แล้วก็ทำความเห็น ความรู้ให้ถูกต้อง อย่างนี้แหละจึงเป็นการปฏิบัติ แล้วก็สอนวัยรุ่นกลุ่มนั้นว่าเนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องการปฏิบัตินะก็อย่าพูดนะพูดไปแล้วมันขายหน้าเขา ดังการที่ พระมาร่วมกันปฏิบัติเนี่ยอย่างที่เราจะทำในวันโกนซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นส่วนของการปฏิบัติธรรมนะ ในด้านหนึ่งก็เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ตนนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลวัดนะ บางคนจะบอกว่าทำไมไม่จ้างนะ ที่จริงเนี่ยไอ้การจ้างนี่มันก็เป็นเรื่องที่มาทีหลังนะ สมัยก่อน พระเราก็ทำกันเองเท่านั้นแหละนะ เราไม่ได้จ้างใครที่ไหน บางวัดนี่แม้กระทั่งก่อสร้าง นะ สร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างกุฏิก็ใช้นะกำลังของพระบางทีก็แม่ชีด้วย นะ วัดเรานี่โชคดีนะที่ว่าไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นนะก็มีการจ้าง แต่จะให้จ้างทุกเรื่องก็ไม่เหมาะควรจะเหลือ งานบางอย่างให้พระทำให้แม่ชี และนักปฏิบัติร่วมกันทำด้วย นะ เพื่อเป็นการนะ ปฏิบัติธรรมไปในตัวอย่างที่หลวงพ่อชาญบอกเนี่ยให้ทำความเห็น ความรู้ให้ถูกต้องเนี่ยพูดง่ายๆคือให้รู้จักวางใจถูกต้องเพราะคนเราเนี่ยนะไม่ค่อยอยากจะทำงาน นะ โดยเฉพาะนักปฏิบัติเนี่ยอยากจะนั่งเฉยๆอยากจะอยู่ คนเดียวในกุฏินะ สร้างจังหวะเดินจงกรมตามลมหายใจก็มีประโยชน์นะแต่ว่า ถ้าอยู่อย่างนั้นนานๆเนี่ยมันก็จะติดนะจะติดที่ จะติดสงบติดสบาย นะ บางทีก็ต้องออกมาเจอกับความยากลำบากบ้าง นะ เคยพูดไปแล้วว่าความสบายเนี่ยมันเป็น หนทางหรือว่าเหยื่อล่อนะกับดักของมาร นะ พรานเนี่ยเวลาเขาจะดักจับสัตว์เนี่ยเขาจะทำทางให้มันเรียบ เพื่อล่อให้สัตว์เนี่ยเช่นพวกตะกรวดนะ กระรอกเนี่ยมันเข้าไปติดกับดักเพราะวางแล้วไว้อยู่ นะเพราะธรรมชาติ ของสัตว์ พรานนี่เขารู้ดีว่ามันชอบทางสะดวกสบายทางเรียบ ถ้าไหนทางรกนี่มัน ไม่ไปนะ พรานก็เลยนะ ใช้นิสัยแบบนี้แหละนะมาเป็น เครื่องล่อให้มันติดกับดักติดแล้วแล้วก็ ไปตาย ให้เวลาเราถ้าเราติดสบายมากเนี่ยมันก็เหมือนกันนะมันก็ เป็นทางไปสู่นะกับดักของมารได้ งั้นการที่เราได้ออกมาทำอะไรที่มัน ต้องใช้เรี่ยวใช้แรงนะ ซึ่งอาจจะฝืนกิเลสไม่ถูกใจกิเลสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี คนเราเนี่ยต้องเจอความยากลำบากบ้างหรือเจอแรงเสียดทานบ้าง นะ เพราะว่าเมื่อเกิดอุปสรรคเกิดความยากลำบากแล้วเนี่ยทำยังไงนะจึงจะรักษาใจให้ปกติได้ มันเหนื่อยกายแต่ใจเป็นปกติ บางครั้งการทำงานก็อาจจะมีโอกาสกระทบกระทั่งกัน นะ ไอ้การกระทบกระทั่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพื่อ จะทำให้ความสามัคคีมันร้าวฉานนะแต่เพื่อเป็นการฝึกใจ จะมองเป็นการฝึกใจก็ได้ก็คือว่า กระทบกระทั่งยังไงแต่ใจเราก็สามารถจะ มั่นคงเข้มแข็งได้ เราต้องฝึกใจของเราแบบนี้ด้วยฝึกใจ หรือฝึกแล้วก็ฝึกสติจากการที่เกิดผัสสะที่หยาบกระด้าง หรือว่าเกิดแรงเสียดทานขึ้น การเจริญสติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าให้มารู้กายเคลื่อนไหวอย่างเดียวแต่ว่าต้อง รู้ทันจิตใจเวลาเกิดผัสสะ ไอ้ผัสสะที่สบายเนี่ยนะ ก็เป็นเครื่องฝึกใจเหมือนกันแต่ว่าคนมักจะหลงเคลิ้ม นะ ยิ่งมาเจอผัสสะที่มันหยาบเผ็ดร้อนหรือว่า เสียดแทงเนี่ย ก็มักจะพลาดท่าเสียทีได้ง่าย เพราะไม่มีสตินะแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยนะ หรือว่ารู้จักใช้สติในการที่จะ รับมือกับ อารมณ์ อกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สติเราก้าวหน้านะเข้มแข็งมากขึ้น รวมทั้งรู้จักใช้ โยนิโสมนสิการในการฝึกใจให้ไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ เช่น มีการกระทบกระทั่งก็ถือว่าเป็นของดีนะมาฝึก นะมาฝึกให้เราเข้มแข็งให้ฝึกให้เรามีขันติธรรม นะฝึกให้เรามีความ รู้จักมั่นคงไม่หวั่นไหวนะ มันต้องฝึกกับของจริงนะไม่ใช่ฝึกแต่เฉพาะเวลาอยู่ในกุฏิเท่านั้น นะ สมัยที่ผมไป ปฏิบัติเข้าพรรษาที่วัดอมราวดีประเทศอังกฤษนะซึ่ง สมัยหลวงพ่อสุเมโธนี่เป็นเจ้าวาด โอ้ที่นั่นนี่ กิจวัตรทั้งวันเนี่ยมีแต่การทำ ร่วมกัน ไม่ใช่เฉพาะบินไม่ใช่เฉพาะทำวัดสวดมนต์ ไม่ใช่เฉพาะเวลาฉันไม่ใช่บิณฑบาตนะแต่ว่ายังมีกิจกรรมเช่น ทำความสะอาดภาชนะล้างจาน ฉันเสร็จนี่มีจานเป็นร้อยสองร้อยภาชนะมีหม้อมีไหมีหม้อ มี ช้อนส้อมมากมาย กว่าจะเสร็จก็เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงก็ต้องมาเจอหน้าพร้อมกันเพื่ออะไรเพื่อมาทำงาน ร่วมกันตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ ถึงเวลาน้ำปานะก็ฉันด้วยกันนะ ต่อเมื่อเวลาทำกิจส่วนตัวนั่นแหละนะ ก็จึงแยกย้ายกันไป 6 โมงเย็นก็มาทำวัดสวดมนต์ นะแล้วก็ฟังธรรม เป็นอย่างเงี้ยนะหลายคนก็อยู่ลำบากนะไม่สบายใจเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีชีวิตส่วนตัวเลย มีความทุกข์นะหลวงพ่อสุเมโธนั่นก็บอกว่านี่แหละ นะ มันเป็นการสอนนะ ฝึกให้เราเนี่ยได้เป็นการฝึกใจเรา เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะฝึกได้ดีถ้ามันเจอสิ่งเสียดทาน เจอแรงเสียดทาน นะ เราก็จะได้ รู้วิธีที่จะรับมือกับมัน ซึ่งก็ใครที่เข้าใจเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะจากวิถีชีวิตแบบนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมากไปสักหน่อยนะ แต่ว่า นักปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้ ด้วยใจไม่ทุกข์ นะแดดร้อนก็ร้อนแต่กายนะใจไม่ทุกข์แดดอากาศหนาวมันก็หนาวแต่กายแต่ใจปกติ ทำงานนะ ก็ต้องฝึกนะว่าเราจะไม่ใช่ทำแต่งานแต่ลืมใจของเรา นะกลับมาดูใจของเราด้วยว่าใจเราขุ่นเคืองไหมมี เวลามีอะไรมากระทบกระทั่งแล้วใจมันเป็นอย่างไรนะ จุดมุ่งหมายของการทำงานเนี่ยในวันโกนเนี่ยนะมันก็เพื่อเหตุนี้ด้วยนะไม่ใช่เพื่อให้มีงานเสร็จอย่างเดียวนะ งานเสร็จแต่จิตใจหม่นหมองนะ อันนี้ก็ไม่ถูกนะ ทำไป ได้งานด้วยนะใจก็ เป็นปกติด้วย ขณะที่ตาก็มอง นะ ใบไม้กอหญ้า ที่กำลังกวาด หรือว่าไม้ที่กำลังเลื่อย สติก็ดูใจไปด้วยนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะฝึกเราได้ไม่ใช่ว่าตา มอง พื้นมองใบไม้ แต่ว่าใจมันถูกครอบงำด้วยความหงุดหงิด เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะบ่นในใจ นะ ไม่มีสติมองเห็นนะว่าใจมันกำลังบ่น ไอ้ สภาวะแบบนี้แหละนะที่จำเป็นมากที่ต้องเอาสติมาดู เวลามันบ่นในใจทำไมต้องมาทำงานแบบนี้อยู่บ้านไม่เคยลำบากแบบนี้ ใจก็นึกถึงว่าเมื่อไหร่จะเข้ากุฏิเมื่อไหร่จะเข้ากุฏินะฉันอยากจะอยู่ในกุฏิ นะฉันอยากจะเจอความสงบเนี่ยต้องเห็นนะ เห็นอาการเหล่านี้ นะไม่ใช่ปล่อยให้มันบ่นโวยวายตีโพยตีพายแล้วเกิดโทสะ อันนี้เรียกว่าสอบตกนะ ขณะที่เจอสิ่งที่เสียดแทน หรือว่าภาษาที่หยาบกร้านนะมันก็กลับมาดูใจนะ ใจที่มีโทสะนะ ใจที่เร่งเร้า อยากจะให้เสร็จเร็วๆนะ อันนี้มันเป็นโอกาสในการฝึกจิตอย่างดี ด้วยนี่ที่สวนโมกเนี่ยนะที่ จึงมีนะกิจกรรมนะที่เรียกว่าวันโกนนะ เรียกว่าวันกรรมกรนะวันกรรมกรท่านก็เลือกเอาวันโกนนี่แหละ นะ พระเราเนี่ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่ารังเกียจแรงงานนะบางทีเราอยู่สบายจนกระทั่งการใช้แรงงานเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ นะ ที่จริงมันเป็นสิ่งที่ เป็นกิจวัตรนะเป็นสิ่งที่ต้องทำเลยทีเดียว สมัยสุกโต สมัยแรกๆนี่นะพระนี่ทำเป็นทุกอย่าง นะ แม้กระทั่ง หาบน้ำนี่ก็ต้องทำเองนะ ไม่ใช่มีเครื่อง สูบน้ำอย่างทุกวันนี้ นี่ทุกวันนี้เราก็สบายมากแล้วแต่ว่าก็ไม่ควรสบายมากควรจะทำกิจกรรมนะ ที่มันเป็นประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจ นะเจริญสติให้รู้ทันความคิดอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น นะ เป็นการลดละความเห็นแก่ตัว เป็นการฝึกจิตไม่ให้ติดในความสบายนะ ไม่ให้เพลินนะกับความสงบนะจนกระทั่ง มันจะกลายเป็นผลเสีย เพราะคนเราเนี่ยนะไม่ว่าเราจะสงบไม่ว่าเราจะสบายอย่างไร ถึงสุดท้ายก็ต้องเจอกับพายุนะ พายุที่มันมา เกิดขึ้นเป็นพายุชีวิตพายุอารมณ์ นะ มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว นะอย่างที่เราสวดทุกวันเนี่ยเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว เป็นผู้ที่มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว วันนี้สบายก็จริงแต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่รู้ว่านะจะเจอความปั่นป่วนนะ มากน้อยเพียงใด นะเช่นอาจจะเจอความเจ็บความป่วยนะ เจอความเจ็บความป่วยแล้วเนี่ยถ้าไม่ฝึกใจไว้เลยนะ มันก็ โดนนะ ไอ้ความเจ็บความป่วยทุกขเวทนามันเล่นงานครอบงำใจ นะ อันนี้เป็นกับคนจำนวนมากเพราะไม่รู้จักฝึกใจไว้ นะ พอเพลินกับความสบายไม่ได้เตรียมใจไว้ว่าสักวันจะต้องเจอ นะความยากลำบากเจอทุกขเวทนาเจอสิ่งที่มันขัดอกขัดใจ ให้คนเราทุกคนมันต้องเจอนะพายุอารมณ์เจอสงครามชีวิตในวันข้างหน้า มันมีคำ อะไรสำนวนว่าหรือภาษิตว่ายามสงบเราฝึกยามศึกเรารบนะ ยามสงบเราฝึกนะ ตอนนี้ถ้าเราสบายมีกำลังวังชาดีนะก็ต้องฝึกนะ ฝึก กับความยากลำบากนะ พอเรารู้จักทำจิตทำใจว่าลำบากยังไงใจเป็นปกติ นะ พอเราเจออุปสรรคเจอความยากลำบากนะเจอความเจ็บความป่วย นะ เจอความพลัดพรากสูญเสียแล้วก็ทำใจได้ หรือว่าเจอแรงกระทบกระแทกนะจากคนรอบข้าง ผู้คนรอบตัวเราก็สงบได้นะ ถ้าไม่ฝึกไว้อย่างนี้นี่มัน ก็ถือว่าตกอยู่ในความประมาทนะ โดยเฉพาะพวกเราซึ่งเป็นผู้ที่ นะ เข้าใกล้ธรรมะสวดมนต์ทุกวันทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น นะ บทสวดมนต์นี้มันเตือนเราทั้งนั้นแหละว่าให้เตรียมพร้อมที่จะเจอกับความทุกข์ แต่พอเราเจอความสบายแล้วเราก็ติดมันนะ สบายเพลินอันนี้เรียกว่าประมาท เพราะนั้นเนี่ย ให้เราเนี่ยพร้อมเนี่ยที่จะเข้าหานะความยากลำบากนะ เวลามีกิจส่วนรวมเนี่ยก็ยิ่งต้องพร้อมนะถือว่ามันมาเป็นเครื่องฝึกใจเรา นะเพราะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ นะอยากจะให้พวกเราเนี่ยพร้อมเพรียงแล้วก็ มีความตั้งใจนะว่าเราจะเรียนรู้นะจากงาน นะ จากกิจกรรมเหล่านี้ได้อย่างไรแล้วเราจะฝึกใจได้อย่างไรนะ อย่าหวงไอ้ความสงบเอาไว้จนกระทั่งไม่กล้าที่จะออกไป เจอผู้เจอคนเจอ การกระทบกระทั่ง หรือว่าการกระแทกกระทั้นซึ่ง อาจจะมีบ้างนะ จากกับการทำงานร่วมกันนะแต่ว่าถ้าเราทำใจได้ ให้การปฏิบัติของเราก็จะเจริญก้าวหน้า เอาคำที่ก็พูดกันเท่านี้เอากลับพระ